เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหม โอเค เอาใส่สีลงไปในนี้ครับ ใส่ลงไประวังหกระวังหก อุ้ย ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆหกหมดแล้ว
ดีไหม
อีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งใส่อันนี้ลูกเดี๋ยวเพิ่ง อันนี้ไออันหนึ่งใส่อันนี้ ใส่อันนี้ ใส่อันนี้ อันนี้ก็ใส่อันนี้ลงไปครับ
ที่ชอบอ่ะ
ไม่ดึงไม่เด็ดไม่เด็ดใส่มาทั้งอันเลยแบบนี้นะครับ ใส่ลงมาใส่ลงมาแบบนี้เลย จุ่มลงไปจุ่มลงไปโอเค
โอเค
วางวางลงวางลงลูกครับ อีกอันหนึ่ง
จีอัน
ใส่ตรงนี้ตรงนี้ เอาอีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่ง ใส่อีก โอเค
โอเค
ใส่อันนี้ ไม่ใช่อีกฝั่งนึงใส่ฝั่งนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
กัน
รอก่อนนะ
รอ
เดี๋ยวจะดูดสีขึ้นมา ขอบคุณครับ เอาขอบคุณครับกล้องก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวรอนะลูก
ขอบคุณ
A few moments later.
พอทิ้งไว้เป็นชั่วโมงก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอ้ สีสวยไหม สีอะไรครับ What color? Orange ก่อนลูก
Orange.
And this?
Green.
โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย